สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ปล่อยวัวเนาะ แต่ยังไม่ได้เปิดไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็เป็นลวดไฟฟ้าครับผม เนาะ ลวดไฟฟ้า ก็จะเป็นไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ครับผม ผมใช้โซลาร์เซลล์อยู่เนาะ ก็อันนี้จะเป็นหญ้าปลูกไว้เลี้ยงวัวนะครับ ตัวนู้นก็ตัดไปบางส่วนนะครับ อันนี้เป็นหญ้าโซนหญ้าเลี้ยงวัว อันนี้ก็เป็นโซนปล่อยวัวนะครับผม จะมีสองโซนครับ โซนบนไม่ค่อยได้ปล่อยครับผม เพราะว่าเขาดันเสาหักครับ มันไม่มีไฟฟ้า เป็นลวดหนามเอาไม่อยู่นะครับผม ว่าจะทำไฟฟ้าเพิ่มตรงนั้นอยู่ ตรงมุมสุดนะครับผม สุดแดนอ้อยนะครับ เสาหัก เขาโผล่คอไปกินหญ้านะครับ แล้วคราวนี้เชือกเขาติดกับลวดหนาม เขาเลยดึงเสาหัก เสาหน้า 10 นะครับผม มันไม่ได้แข็งแรง อันนี้เป็นหญ้าเลี้ยงวัวนะครับ ก็จะหาเพื่อนให้เขาอยู่ อันนี้ครับตู้นะครับ ก็คือคลุมเอาไว้ มันก็ไม่รู้อะไรเต็มไปหมด คือคลุมไว้ตั้งนานแล้วไม่ได้เปิดเลย หมายถึงไม่ได้เปิดดูนะครับ แต่ว่าไฟฟ้านั้นเปิดปกติ พอเปิดแล้วมันก็แต๊ก แต๊ก แต๊ก แต๊กตลอดนะครับผม ก็คือใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับผม กับการเลี้ยงวัว ไม่ต้องทำให้มันยุ่งยากนะครับ ทำให้ยุ่งยากให้มันเหนื่อยเกินมันก็ไม่ไหวนะครับ เอาแบบขี้เกียจขี้เกียจเนี่ยครับผม สบายๆ เรานะครับ คือมีโซนปล่อยสองโซนนะครับ แล้วก็โซนปลูกหญ้านะครับ เพราะว่าบางทีเอาเขาไปล่ามเงี้ย บางทีขี้เกียจไปย้ายนะครับ เพราะว่าบางทีแดดแรงเราก็ต้องไปย้ายนะครับ แดดแรงก็ต้องไปย้าย แล้วก็หิวน้ำก็ต้องไปย้ายเขามากินน้ำอีกนะครับ เพราะเอาน้ำไปใกล้ไม่ได้ เดี๋ยวเชือกพันกับบ่อน้ำนะครับ ก็คือปล่อยเขาเลย เขาจะรู้ว่าน้ำอยู่ตรงนี้ เขาจะมาตรงนี้ แดดออกปุ๊บ เขาจะไปเข้าร่มเขาเองนะครับ คือวัวเขาก็รู้จักความนะครับผม ผมสังเกตละ วัวก็ไม่ได้ว่าจะโง่นะครับ คือแดดออกแรงร้อนเขาก็เข้าร่มนะครับ หิวน้ำเขาก็เดินออกมากิน ตกเย็นเขาก็มารอตรงนี้ครับ ตรงบริเวณเนี้ย เนี่ยครับ เขาก็มารอ เราก็แค่เปิดคอกปุ๊บ เขาก็เดินเข้าคอกเขาเองนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ คือวัวถ้าเราเลี้ยงแบบไม่ยุ่งยาก มันก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ฮะ ถ้าเราเลี้ยงยุ่งยาก มันก็ยากตัวเราเองนะครับผม ก็ทำง่ายๆ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ